จังหวัดมหาสารคามเปิดค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้เสพยาเสพติดศูนย์ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจังหวัดมหาสารคามรุ่นที่ 2 ค่ะ ที่กองร้อยบังคับการและบริการกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดมหาสารคาม นายธัญวัฒน์ ชาญพินิจรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานในพิธีเปิดค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้เสพยาเสพติด ศูนย์ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจังหวัดมหาสารคามรุ่นที่ 2 โดยมีนายนราธรสอนประสิทธิ์ปลัดจังหวัดมหาสารคาม หัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนเข้าร่วมทั้งนี้การจัดกิจกรรมค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้เสพยาเสพติดมีวัตถุประสงค์เพื่อแก้ไขปัญหาผู้เสพยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามภายใต้การบำบัดรักษาฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดในระบบสมัครใจตลอดจนให้ความช่วยเหลือผู้ผ่านการบำบัดในเรื่องของการฝึกทักษะอาชีพและเพื่อเป็นค่ายต้นแบบเพื่อนำไปเป็นแนวทางในการดำเนินการบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดในพื้นที่อำเภอการจัดกิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 20-31 สิงหาคม 2563 โดยกลุ่มเป้าหมายคือผู้เสพยาเสพติดที่ได้รับการคัดกรองจากศูนย์คัดกรองระดับอำเภอจำนวน 108 คนนายธัญวัฒน์ ชาญพินิจรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามกล่าวว่านับว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดีอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่เข้ารับการบำบัดฟื้นฟูที่มีโอกาสได้เข้ารับการฝึกอบรมในครั้งนี้เพราะเป็นที่ทราบกันแล้วว่ารัฐบาลได้ให้ความสำคัญต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและกำหนดให้เป็นวาระแห่งชาติโดยกำหนดมาตรการความร่วมมือระหว่างประเทศมาตรการปราบปรามและบังคับใช้กฎหมายมาตรการป้องกันยาเสพติดมาตรการบำบัดรักษายาเสพติดและมาตรการบริหารจัดการอย่างบูรณาการซึ่งกรอบแผนปฏิบัติการด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดพุทธศักราช 2563 ได้ให้ความสำคัญกับทั้ง 5 มาตรการประกอบกับจังหวัดมหาสารคามได้มีการขับเคลื่อนยุทธการมหาสารคามเมืองปลอดภัยยาเสพติดซึ่งเป็นยุทธการหลักในการแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบองค์รวมเพื่อให้จังหวัดมหาสารคามเป็นเมืองปลอดภัยจากยาเสพติดและเอาชนะยาเสพติดได้อย่างยั่งยืนตลอดไปค่ะ